เอ่อไก่ร้องเพลงเกิดพศสองห้าสี่แปดอายุสิบเก้าย่างยี่สิบและสองสี่แปดแปดอายุเจ็ดสิบเก้าย่างแปดสิบ โอมเพียง อ่ะประตูใจเปิดประตูงานเปิด happy มีความสุขจ้าประตูเงินก็เปิดแบ่งเงินได้ส่วนแบ่ง นะคะมีเงินรายได้เข้ามาจากอันนู้นอันนี้แต่บางทีจะมี feel น้อยอกน้อยใจประตูรักก็เปิดแต่ว่าจะพูดกันไม่ค่อยเพราะกับเพื่อนกับคนที่เรารักกับครอบครัวเนาะสัปดาห์นี้โดดเด่นและดีเรื่องงานมากให้ขยันตั้งใจถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพจะแข็งแรงขึ้น จะเจอคนจะเจอคู่แข่งคู่แข่งรักคู่แข่งงานหรือคู่แข่งอะไรก็แล้วแต่อย่าไปแข่งกับเขาแข่งกับตัวเองดีกว่าเนาะ งานดีเงินสะพัดตั้งแต่ต้นสัปดาห์แต่จะมีคนจะมีคนที่เอาตัวคุณเองมาเทียบกับคุณนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอคู่เทียบถ้าต้องไปแข่งอะไรกับใครเนี่ยพัฒนาตัวเองตั้งใจทำให้ดียังมีโอกาสที่เราจะชนะหรือเป็นที่หนึ่ง นะคะ เนาะแต่ถ้ามีแฟนอยู่แล้ว อย่าเอาชนะแฟน ถ้าคุยกับคุณพ่อคุณแม่บางทีก็คำพูดคำจาจะเสียดแทงจ้องเอาชนะกันเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังทะเลาะ นะคะ เนาะสู้ๆจ้ะ นะมีดวงไปทำสวยไปทำหล่อ นะคะคนค้าขายให้ขยันนิดนึงเนาะ นะมีดวงที่จะได้รายได้ ได้เงินพิเศษ นอกเหนือจากเงินประจำที่ได้ด้วย นะคะ ไก่โต้งในเล้าแม่ไก่จ้ะเกิดพศสองห้าสามหกอายุสามสิบเอ็ดย่างสามสิบสองจ้ะ นะประตูงานชะลอตัวพักรอนะคะประตูเงินเปิดประตูรักปิด สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการรอคอยไม่รู้จะทะเลาะอะไรกับใครจะบล็อกอะไรกับใครจะคุยกันสื่อสารกันผิดพลาดหรือมีปัญหากับคนที่เรารักอะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของการสื่อสารเนาะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการนิ่งอยู่กับตัวเองและให้อภัยหรือเป็นสัปดาห์ที่เหมาะกับการเรียนรู้ทำงานของตัวเองศึกษาหาความรู้ดีที่สุดคนมีคู่คนมีเพื่อนน่ะบางคนก็จะบล็อกกันทะเลาะกันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ถ้าจะไปถือศีลวิปัสสนากรรมฐานสวดมนต์ไหว้พระหรือไปเรียนอันนี้ดี ตั้งใจเรียนศึกษาหาความรู้พัฒนาตัวเองไปอันนี้ดี คนมีคู่อยู่แล้วจะไม่เข้าใจกันบางทีคุณเลือกที่จะเงียบคุณเลือกที่จะไม่พูดบางทีก็วุ่นวายเรื่องญาติพี่น้องรักไม่ค่อยได้ดั่งใจไม่เหมาะกับการลงทุนด้วยบางทีงานก็อึดอัดค่อยๆแก้ไปจ้ะ นะคะใครที่ตกงานหรือพักงานหรือรออะไรสักอย่างบางทีมันยังไม่ได้ข่าวนะช่วงเนี้ยรอไปสักพักนึงอาจจะได้ข่าวสักสัปดาห์หน้าก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ มีอะไรทำก่อนได้ทำไปก่อนเลย นะคะไม่เหมาะกับการลงทุนอะไรเสี่ยงๆนะจริงๆไม่เหมาะกับการเปลี่ยนงานหรือออกจากงานโดยที่ยังไม่ได้งานด้วยความรักถ้ามีปัญหาก็พักไว้ก่อนจ้ะบางทีต้องใจเย็นนะจะไปชวนทะเลาะจะไปบีบบังคับก็อาจจะมีปัญหาได้ต้องใจเย็นเนาะเป็นสัปดาห์แห่งการรอคอย ต่อให้หงุดหงิดแค่ไหนก็รอคอยแต่หลายๆคนก็เป็นจังหวะของการไปถือศีลวิปัสสนากรรมฐานอยู่กับตัวเองมีมุมของตัวเองชอบอยู่คนเดียวอันนี้มีความสุขจ้ะ นะคะคุณที่เกิดพศสองห้าสองสี่อายุสี่สิบสามย่างสี่สิบสี่ไก่ในเล้าจ้ะ ประตูงานเปิดกำลังเดินทางไปหางาน เออกำลังคิดจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ประตูเงินถามว่าเปิดไหมก็เปิดแต่มีดวงเสียเงินเรื่องรถ มีดวงลืมลืมเงินลืมกระเป๋าตังลืมของ ขับรถขับลาสัปดาห์นี้ให้ใจเย็นเพราะว่ามีโอกาสในเรื่องของการเฉี่ยวชน จะเล็กจะน้อยก็ต้องระวังเนาะ ประตูรักเปิด สัปดาห์นี้รวมๆถือว่าดีนะ ถ้าไม่ใจร้อนโอเคเลย ตกงานมีโอกาสได้งาน อยากได้งานเพิ่มหรือมีปัญหาติดขัดจะมีคนช่วยเหลือ มีดวงไปไหว้บุญไปไหว้พระทำบุญด้วย คนในครอบครัวคนที่คุณรักจะให้กำลังใจที่ดีกับคุณ โสดมีโอกาสพบรักนะจ๊ะ เออ นะ ลุยสักนิดนึงช่วงเนี้ย ใจคุณจะคิดเรื่องงาน คิดถึงการเดินทาง คิดถึงเรื่องรถ คิดถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้ บางทีเป็นฟิลที่แบบกำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่ แล้วมีคนมากดดัน หรือมีเรื่องต้องไปเซ็นสัญญาเอกสารแบบรีบๆ หรือลูกเต้าใครเรียกไปแบบรีบๆเนี่ยต้องระวังเรื่องการลืม นะคะ อย่าขับรถเร็วนะ เออ ภาพรวมยังแข็งแรงดีอยู่นะจ๊ะ อันนี้ไพ่มีคนช่วยนะ ถ้าคุณใจเย็นสักหน่อยได้เนี่ย มันก็ขึ้นว่าดีเลย นะคะ เนาะ ไก่ขัน รับอรุณจ้ะ เกิดพศสองห้าหนึ่งสอง อายุห้าสิบห้าย่างห้าสิบหก มาแล้วจ้านะคะ นะ ใครรออยู่เมื่อกี้เนาะ ประตูงานถามว่าเปิดไหมก็เปิด แต่งานค่อนข้างจะเยอะ แบกภาระไว้ทุกอย่างเลย คุณช่วงนี้เหมือน เดอะแบก อะ ฉันต้องรับภาระเรื่องคนนั้นคนนี้ แต่บางทีพอหันไปเห็นรอยยิ้มของคนอื่นเนาะ หันไปเห็นลูกเห็นเต้า หันไปเห็นใครสักคนที่เป็นกำลังใจของเราอะ มันก็ทำให้เรารู้สึกใจฟูขึ้นมานะคะ บริหารจัดการเรื่องงานให้ดี คุณเอาทุกอย่างมารวมกันทั้งหมดไม่ได้ ความหมายก็คือบางทีถ้ามีงานเรียบเรียงงานให้ดีเนาะ ถ้ามีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้อย่าเอามันมารวมกันน่ะ ต้องแยกเป็นลิ้นชักลิ้นชักแล้วจัดการมันถึงจะโอเคเนาะ ไม่งั้นมันจะเครียดนะคะ ปวดหลังปวดเอวเส้นตึงประตูเงินถามว่าเปิดไหม ประตูเงินมันปิด ค่าใช้จ่ายมันเยอะ มีเหตุให้ต้องจ่าย แต่สัปดาห์นี้เหมือนจะวุ่นวายงานเยอะเนาะ ค่าใช้จ่ายก็เยอะ ประตูรักก็ปิด สัปดาห์นี้มีดวงเสียน้ำตา หรือไม่สบายใจเกี่ยวกับบริวารลูกเต้า บางทีเรากังวลใจเราคิดมากไปเอง กังวลใจเรื่องงาน กังวลใจเรื่องเงิน เป็นสัปดาห์ที่ถ้าถามว่าวุ่นวายไหมก็วุ่นวายนะคะ เป็นสัปดาห์ที่เสียหายมากไหม ทุกข์ใจมากไหมนะคะ ถ้าเราจิตใจเข้มแข็ง เรามองโลกบวก เราไม่เชื่อคนอื่น เราไม่อินไปกับกระแสมากเนี่ย ปัญหาเบา เนาะ รักเนี่ยบางทีรักให้ถูกคน โอ้แต่บางทีมันก็พูดยาก บางทีมันรักลูก มันรักแฟน มันรักเพื่อนอะนะ เขาจะอาจจะสร้างปัญหาให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ต้องมองแบบนี้เนาะ เราช่วยแก้ปัญหาให้เขาไม่ได้หรอก เราจะเอาปัญหาของเขามาแบกไม่ได้เลย เราจะป่วยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับตัวเองเนาะ ไม่เหมาะกับการลงทุน ไม่เหมาะกับการเสี่ยง ไม่เหมาะกับการช่วยเหลืออะไรใครทั้งนั้น มีโอกาสที่จะถูกหลอก บางทีลูกเต้า คนที่เรารักอาจจะบอกไม่หมดหรือมาหลอกเราก็ได้นะ เออ เพราะฉะนั้นบางทีแต่บางคนก็ยอมให้หลอกอะนะ เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อคนอื่นนะ เวลาไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยมานะ พี่หวานจะบอกเวลาฟังอะไรมาเนี่ยบางที ต้องมองหลายๆมุม ถ้าเราเชื่อเขาทั้งหมดเนี่ย เห็นป้าภาพมันขมุกขมัวเนี่ย เขาบอกไม่หมดนะ มันเหมือนเวลาที่แบบมีใครคนนึงมาด่าแฟน ด่าหัวหน้า เขาพูดแต่เรื่องไม่ดีของอีกฝ่าย แต่เขาไม่พูดถึงข้อดีของข้อเสีย ของตัวเองอะ หรือไม่มองข้อดีของอีกฝ่ายนึงเลย บางทีเราต้องฟังแบบเป็นกลาง นะจ๊ะ ปันและอย่าเอามาคิดตามเนาะ สู้ๆ ไม่เหมาะที่จะเปลี่ยนงาน ไม่เหมาะที่จะลงทุนอะไรเสี่ยงๆ เหมาะกับการสวดมนต์ไหว้พระให้อภัยฟังกลางๆ ฟังครึ่งหู <laughs> เนาะ ฟังหูไว้หูอ่ะ อย่าไปเชื่ออะไรมาก นะจ๊ะ เนาะ อ่ะ มาต่อจ้ะ สู้ๆ ระวังสุขภาพนิดนึง บางทีไม่มีปัญหาอะไร สุขภาพเราอาจจะป่วย บริวารหมาแมวอาจจะป่วยก็ได้ นะจ๊ะ นะ ไก่เดียวดายจ้ะ เกิดพศสองห้าหกศูนย์ อายุเจ็ดขวบย่างแปดขวบ และสองห้าศูนย์ศูนย์ อายุหกสิบเจ็ดย่างหกสิบแปดจ้ะ ประตูงานเปิดรวมตัวพูดคุยทำงานไม่เหงา ลูกเต้าเพื่อนเก่ามาหามีกิจกรรมทำไม่หยุดเลยนะคะ ประตูรักก็เปิดงานเปิดเงินเปิดรักเปิด แต่ว่าปลายสัปดาห์อาจจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจ <laughs> น้อยอกน้อยใจคนที่เรารักคนในครอบครัวลูกเต้าก็ได้ มีดวงไปหาพยาบาล มีดวงน้อยๆอึดอัดต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์ดีปลายสัปดาห์เฉยๆนะคะเนาะเพราะฉะนั้นอย่าคิดมากตั้งใจอ่านหนังสือให้ดีสวดมนต์ไหว้พระพุทโธพุทโธหน่อยสำหรับใครที่อายุเยอะแล้วจะดีมากนะคะสุขภาพระวังปวดเหลาหลังปวดเอวหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะอย่ายกของหนักตั้งแต่เด็กนั่นแหละนะคะแล้วก็ระวังโรคเก่าจะกำเริบถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพเนาะอาจจะรู้สึกบรรยากาศกดดันกับคนในครอบครัวหรือคนที่เรารักสักหน่อยแต่บางคนโดยเฉพาะเด็กๆถ้ามีกิจกรรมทำชอบอ่านหนังสือมันหมายถึงการอยู่กับตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองกลับเป็นเรื่องที่ดี นะคะยังมีคนเมตตายังมีคนรักอยู่นะแต่เราก็อย่าขี้น้อยใจอย่าคิดมากเกินไป นะคะตำแหน่งเงินยังถือว่าโอเคต่อให้ภาระเยอะก็ยังจัดการได้แถมมีคนช่วยเหลือตำแหน่งงานก็ยังดีอยู่แต่บางทีเราอาจจะหงุดหงิดคิดเยอะไม่วางแผนเรื่องงานให้ดีตำแหน่งรักดีบ้างไม่ดีบ้างถือว่าดีสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เผื่อให้กับบางคนที่เขาอาจจะมีปัญหาอยู่เนาะรวมๆไม่ได้เลวร้ายนะจ๊ะ อ่ะเอาไพ่พระไปนะคะโทนสีเขียวเขียวมรกตเขียวเนี่ยฟ้าได้การทำบุญเสริมดวงไพ่พระไพ่แม่ชีมาก็อยู่ในศีลในธรรม พยายามถือศีลห้าให้ครบเนาะนะคะเนาะระวังเรื่องของคำพูดคำจาดูแลคนในครอบครัวให้ดีแล้วก็อย่ายุ่งแฟนชาวบ้านดีที่สุดจ้ะ เนาะ เออ ถ้าทำได้นะ หรือถ้าจะไปถือศีลไปบวชสวดมนต์ไหว้พระแบ่งบุญให้เทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรดี นะคะ หนึ่งแปดเก้า โชคไม่เด่นเลย มีหลายตัวมาก ไม่เด่นนะ สัปดาห์นี้อย่าเล่นเยอะนะจ๊ะ สื่อนำโชคไม่มา หนึ่งแปดเก้า ติดหกไปด้วยก็ได้ เนาะ